วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคมคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเป็นวันอะไร เป็นวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาตินั่นเองค่ะ วันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของลูกเสือไทยทั่วทั้งประเทศ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ปีนี้ครบรอบปีที่ 113 ค่ะ
ลูกเสือเนตรนารีบุคลากรทางการลูกเสือจังหวัดนครสวรรค์ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์โดยมีนางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในงานเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ กิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2567 ของจังหวัดกำแพงเพชรมีนายอนุชาพัสถานรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพิธีสวนสนามและกล่าวคำปฏิญาณตนของลูกเสือเพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆจำนวน 1,500 คนได้แสดงออกซึ่งความสามัคคีมีระเบียบวินัยมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และเพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีได้กระทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลกและสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบรอบ 113 ปีโดยมีนายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือพร้อมมอบเครื่องหมายวูดแบดแก่ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและผู้ทำคุณประโยชน์แก่กิจการลูกเสือ งานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2567 ครบรอบปีที่ 113 ของจังหวัดอุทัยธานี มีนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณพิธีสวนสนามของคณะลูกเสือเนตรนารีพิธีมอบเข็มและผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทานทั้งนี้สำนักงานลูกเสือจังหวัดอุทัยธานีได้จัดฝึกอบรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีสถานศึกษาในสังกัดเข้าร่วมโครงการจำนวน 83 สถานศึกษา ปิดท้ายที่จังหวัดพิจิตร นายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนตรนารีและหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน 2567 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานคำขวัญให้ลูกเสือว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ในขณะเดียวกันทรงจัดตั้งกองลูกเสือสำหรับเด็กหญิงและพระราชทานชื่อว่าเนตรนารี